สวัสดีครับเพื่อนๆ ทักทายยามบ่ายนะครับ ท่อนพันธุ์อ้อยที่เห็นอยู่นี้เป็นท่อนพันธุ์อ้อยพันธุ์ CSB 11-307 นะครับ หรือมีชื่อเรียกกันว่าอ้อยเม็ดขนุนนะครับ เป็นอ้อยในอุตสาหกรรมน้ำตาลนะครับ ที่ตัดส่งโรงงานหีบอ้อยนะฮะเป็นสกัดมาเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับน้ำตาลนะครับ ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับความหวาน คราวนี้ผมปลูกแต่อ้อยคั้นน้ำอ้อยควันอ้อยสวยงามใช่ไหมแล้วผมมาปลูกทำไมอ้อย สายพันธุ์นี้นะครับ คืออ้อยสายพันธุ์เนี้ยมันเป็นสายพันธุ์ที่พัฒนานะครับ พัฒนา ของ ศูนย์วิจัย พันธุ์อ้อยนะที่จังหวัด ถ้าจำไม่ผิดนะจะเป็นจังหวัดพิจิตรนะครับ น่าจะเป็นจังหวัดพิจิตรทางภาค พิจิตรนี่อยู่ภาคเหนือเนาะ คราวนี้ เขาก็พัฒนาอ้อยคั้นน้ำหลากหลายสายพันธุ์เลยนะครับ ตัวที่อ้อยไอโรงงานน้ำตาลนะหลากหลายสายพันธุ์ แต่เผอิญว่ามีแปลงนะ ที่มานะมันมีแปลงแปลงหนึ่งซึ่งมันเป็นที่นานะครับ ก็นำไป ปลูกเพื่อเก็บข้อมูลนะครับ คือมันใช้ทุนวิจัยงบประมาณในการวิจัยอ้อยเยอะเพราะมันต้องไปปลูกในสถานที่จริงต่างๆเขาเนี่ย เขาก็ อ้อยตัวเนี้ยนะอ้อย CSB 11-307 ตัวเนี้ย มันก็คือหมายเลขนะหมายเลขของรหัสสายพันธุ์ของเขานั่นแหละนะ307มันก็คือไอ้ต้นที่307นั่นแหละนะครับเขาอาจจะมีเป็นพันต้นเป็นหมื่นต้นก็ได้แต่เขา ได้ พันธุ์อ้อยตัวนี้แล้วก็เฮ้ยลอง ก็ปลูกไปทุกที่นะครับ ปรากฏว่าพื้นที่ที่ ได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็คือมันเป็นพื้นที่ที่เอาไปปลูกในพื้นที่นานะครับ นะเอาไปปลูกเสร็จแล้วเนี่ย ปรากฏว่า อ้อย เบอร์อื่นๆหมายเลขอื่นๆสายพันธุ์อื่นๆที่เป็นอ้อยน้ำตาลนะที่ปลูกในแปลงเดียวกันนะครับในพื้นที่เดียวกันซึ่งเป็นพื้นที่น้ำท่วมขังนะครับปรากฏว่าณตอนนั้นเนี่ยน้ำท่วมนะครับเป็นระยะเวลาหลายเดือนนะครับอาจจะ2เดือน3เดือนเนี่ยไม่แน่ใจนะข้อมูลที่ได้รับมานะครับ คราวนี้ ปรากฏว่ามันมีอ้อยชนิดหนึ่งนะครับอ้อยตัวหนึ่งที่มันรอดก็คืออ้อยตัวนี้แหละครับ อ้อยเม็ดขนุนนี่แหละนะชื่อเล่นของเขานะครับก็คือ CSB 11-307 เนี่ยนะครับก็ รอดมาแค่สายพันธุ์เดียวเท่านั้นในแปลงนะทั้งหมดในแปลง นะและอย่างหนึ่งคือ พันธุ์อื่นก็มีพันธุ์อื่นก็มีรอดเหมือนกันแต่ว่าปรากฏว่าผ่าไส้ในนะผ่ากลางลำนะมันเป็นโรคแส้แดงแส้ดำก็คือมันเน่านะฮะเนื้อด้านในนะฮะเป็นเส้นใยของอ้อยนะแล้วมันเกิดเน่าในนะพูดง่ายๆเน่าในเป็นเชื้อรากินนะก็เรียกว่าโรคแส้ดำ บางคนก็เรียกโรคแส้แดงเนี่ยนะ ก็เอาเป็นว่าโรคที่อ้อยที่โดนแช่น้ำก็คือเน่าใน นะครับคราวนี้ปรากฏว่าไอ้พันธุ์เนี้ยเม็ดขนุนเนี่ย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เอาไม่เป็นไรแล้วไม่เป็นไรแค่ไหน ไม่เป็นไรคือไม่เป็นไรเลย ทั้งแปลงนะผ่าก็แซ่ดำไม่เกิด เอ้า เพราะฉะนั้นเราเขาก็เลยได้ข้อมูลใหม่ตัวนี้ขึ้นมา แล้วก็เลย ขยายพันธุ์จ่ายแจกในเกษตรกรในจังหวัด นะครับปลูกในหลากหลายไร่นะหลากหลาย ในพื้นที่ของจังหวัดนะปลูกกันเยอะ แล้วคราวนี้ก็แพร่กระจายแล้วก็ มีชื่อเสียงโด่งดังภายในประมาณ 2-3 ปีนี่แหละเนี่ย2 ปีนี่แหละดังมากนะพันธุ์เนี้ยอ้อยเม็ดขนุนนะครับ ไปพิมพ์หาเลยนะเป็นสายพันธุ์ที่มีความต้องการมาก เพราะปลูกในนาได้แล้วแช่น้ำแล้วไส้ไม่ช้ำนะเส้นใยไม่เสียนะเส้นใยแล้วก็เนื้ออ้อยด้านไหนไม่เสียนะครับ มันเหมาะนะเหมาะกับว่า ข้าวอ่ะถ้าเรามี พื้นที่ทำนาแค่พอกินเหลือกินขายนิดหน่อยก็มันก็โอเค แต่ถ้าทำแล้วขายหมดเลยแล้วราคาข้าวมันไม่ดีอ่ะ นะครับ อย่างผมเนี่ยผมมีที่อยู่ที่โคราชเนี่ยเฉพาะที่ส่วนตัวนะที่เป็นที่นานะครับ ของมรดกที่ตายายแล้วก็พ่อแม่ให้ไว้นะเป็นที่บุกเบิกของตากับยายที่ไปถางป่าในสมัยก่อนนะครับ สมัยเป็น100 ปีแล้ว ก็ ตกมาถึงรุ่นผมนะตกมาถึงรุ่นแม่ผม ตกมาถึงรุ่นผมเนี่ย ผมมีที่อยู่7 ไร่นะครับ มันเป็นที่นาทั้งหมดเลย แล้วน้ำมันชุ่ม ผมก็เลยมองคิดว่าอาจจะแบ่งสักส่วนหนึ่งนะครับ ในการปลูกอ้อย ไปปลูกอ้อย น้ำตาลทิ้งไว้ แล้วก็อาจจะให้คนใน ญาติพี่น้องอ่ะดูแลนะแล้วก็ แบ่งตัด เพราะว่าการตัดอ้อยเข้าโรงงานมันได้เยอะกว่าข้าวอยู่แล้วนะก็เลยอยากจะหาพันธุ์อ้อยสายพันธุ์ดีๆสักพันธุ์หนึ่งที่ปลูกในนาได้นะครับก็ดูมานานแล้วแหละทำข้าวเนี่ยเขาก็ทำได้เยอะนะบางทีปีนึงเป็น100กระสอบ มันรวมกับของน้องของอะไรด้วย มันก็จะประมาณ20 กว่าไร่นะที่ทำข้าว ปรากฏว่าเวลาขายไม่ได้นิดเดียว แต่ถ้าเกิดแบ่งมาปลูกอ้อย อาจจะไม่ใช่อ้อยคั้นน้ำแต่เป็นอ้อยโรงงานน้ำตาลเนี่ย ก็เป็นรายได้เสริมขึ้นมา เพราะว่าราคาอ้อยมันดีนะ มันไม่ใช่ไม่ดีมันก็ดี เพราะว่า ถึงแม้ว่าตัดสดเนี่ย คืออ้อยมันปลูกในครั้งแรกครั้งเดียวไงครับ อย่างพื้นที่ใกล้เคียงตำบลใกล้เคียงนะเขาปลูกเขาใส่แต่ขี้หมูอ่ะเขาทำตอได้11 ตอแล้วอ่ะ11 ตอก็คือ11 ปีถูกไหม เขาไม่ปลูกใหม่เลย เพราะว่าเขาไม่ใช้เคมี เพราะนั้นโรคใบขาวมันไม่เกิดเขาใช้แต่ขี้หมู ใส่ขี้หมู ไถพรวนดีทำตอดีเจียตอดีนะครับ ก็เลยได้หลายตอ นะแล้วก็ มันก็จะเป็นรายได้เสริมของญาติพี่น้องผมด้วยนะแล้วก็พื้นที่แถบนี้ มีบริเวณที่ ไม่ได้ทำนาด้วยเหมือนกันนะสำหรับที่ของพ่อตาแม่ยายนะครับ พื้นที่นี้เป็นพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดส่วนพื้นที่ที่ผมตั้งใจจะ ปลูกขยายพันธุ์อ้อยสายพันธุ์นี้เอาไปปลูกก็คืออยู่ที่โคราชบ้านผมนะเพราะฉะนั้นก็เลย เล่าที่มาที่ไปว่าเอ้า Chalotorn ปลูกแต่อ้อยคั้นน้ำแล้วมาสนใจอ้อยโรงงานน้ำตาลได้ยังไงก็เลยเล่าที่มาว่าอ๋อทำไมถึงเลือกสายพันธุ์นี้และสายพันธุ์นี้ไม่ดียังไงนะก็คือ แช่น้ำได้ไม่ตายแล้วก็ โอ้ยแล้วก็ไม่เป็นโรคแซ่ดำแซ่แดงนะครับ CSB นะ 11-307 นะครับ ผมปลูกน่าจะผมสั่งมา100ท่อนนะ ราคาค่อนข้างสูงนะราคาแพงกว่าอ้อยไอ คั้นน้ำสุพรรณศูนย์ที่ข้อตาละบาท2บาทกันอีกนะเนี่ยผมสั่งข้อตาละ2.50 บาท นะเนี่ย2.50 บาทนะครับก็คือท่อนหนึ่งเนี่ยบางทีตาเสีย เนี่ยบางทีตาเสียตาหักมาตา ตูดมาก็ ท่อนหนึ่งก็บางทีบางท่อนหนึ่งก็คิดว่าตกตาละ5 บาทอะไม่รวมค่าส่งนะค่าส่งผมเสียไป166 บาทอะ เขาคิดค่าส่งผมเต็มๆเลยนะครับเพราะมันลำมันใหญ่แล้วมันหนักนะฮะใส่กระสอบมา อิเละเคขะนะครับ ใส่กระสอบเหมือนกระสอบทอ โอ้โห เย็นมาเลยแต่ราคาแพงแพงผมเสียไปทั้งหมด ผมสั่งมา100ท่อนนะ น่าจะได้จริงๆสัก70ไม่ใช่70ท่อนนะ <laughs> อาจจะเหลือสัก70ตา นะปลูกก็อาจจะเนี่ยผมก็เลยเอามาบ่มนะบ่มแล้วก็ บ่มประมาณสัปดาห์หนึ่งแล้วเนี่ยก็งอกยาวเลยไม่มีเวลามาปลูกตอนนี้ก็เริ่มมาปลูกวันนี้นะเมื่อวานขุดร่องนะครับขุดด้วยมือเปล่านี่แหละ แล้วก็เดี๋ยวจะ เอาอ้อยปลูกนะครับคลิปนี้ผมอาจจะ พร่ำพรรณนาขี้โม้นานหน่อยแต่ว่าอยากให้รู้ที่มาที่ไปว่าทำไมถึงจะเอาอ้อยโรงงานน้ำตาลมาปลูกมันไม่ใช่อ้อยคั้นน้ำนะครับต้องบอกก่อนนะเป็นอ้อยโรงงานน้ำตาลนะครับแต่ว่า สายพันธุ์นี้มันน้ำท่วมไม่ตายน้ำท่วมไอ้ น้ำท่วมแล้วไส้ไม่กลวงน้ำท่วมแล้วไส้ไม่เน่านะครับไม่เป็นโรคแซ่ดำเพราะฉะนั้นแล้ว ก็เลยเลือกสายพันธุ์นี้ นะครับศึกษานะศึกษาดีๆว่าเราจะทำอะไรลองศึกษาค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมแต่คราวนี้ผมมาปลูกเนี่ย ผมก็จะเดี๋ยวถ่ายไปเรื่อยแล้วกันนะถ่ายไปเรื่อยเผื่อใครที่ อาจจะไม่ได้ดูอ้อยคั้นน้ำหรอกอาจจะแวบๆมาเห็นเฮ้ยสนใจในสายพันธุ์อ้อย อ้อยโรงงานน้ำตาลที่ ตอนนี้คิดว่าดังที่สุดแล้วนะสำหรับอ้อย เม็ดขนุนนะครับกวก นครสวรรค์1อ่ะผมไปเห็นมาแล้วลำมันเล็กแต่กอไม่ค่อยดีน้ำหนักเบาผมไปเห็นมาแล้วไม่ work นะ ขอนแก่น4ก็เหมือนเป็นอ้อยพลังงานน่ะ ดูทรงแล้วไม่ค่อย work เหมือนกันนะครับ ขอนแก่น4ไม่ work กมกนครสวรรค์1ไม่ work อีกตัวหนึ่ง CSB 411 หรืออะไรเนี่ยอันนี้ก็ยังไม่ได้ลองยังไม่ได้ศึกษาแต่ว่าที่ศึกษาคือมองเป้าหมายไว้ก่อนว่าเฮ้ยมันต้องอยู่ในน้ำท่วมได้ก็เลยศึกษาหาพันธุ์นี้ก็เลยไปเจอพันธุ์นี้ตอนนี้ดังที่สุดแล้วนะครับ CSB 11-307 แล้วก็หรือก็คือเม็ดขนุนนะครับอ้อยเม็ดขนุน วิธีการปลูกนะครับผมจะปลูก ก็คือผมบ่มมาเป็นสัปดาห์แล้ว <laughs> ดูฮะรากยาว ขี้โม้เนี่ยรากแห้งเลยเนี่ยเฉพาะขี้โม้เนี่ยอ่ะ เพราะมันตากแดดมันร้อนโอเคเนี่ย ก็กบไปแล้วก็เอาน้ำรด นะครับทำมาแล้วน่าจะวันนี้น่าจะได้ประมาณ50หลุม เดี๋ยวต้องลองดูว่าท่อนพันธุ์อ้อยมันจะเหลือดีได้เท่าไหร่ โอ้โหเขา ค่าส่งก็แพงอ่ะใส่กระสอบให้ผมอ่ะโอ้โหคิดดูอ่ะ คิดดูกว่าจะมาถึงเรามันโยนขนส่งเขาโยนไปกี่ครั้งอ่ะตุ้มบึมบึมมาเนาะ ก็ถือว่าเอามาทำพันธุ์ไป แต่ว่าถ้าไม่ได้สัก70กอเนี่ยไม่ใช่น้อยนะมหาศาลนะครับ เนี่ยพื้นที่ตรงเนี้ยผมสามารถไปปลูกขยายได้เป็น ปลูกแบบปานีตนะไปขยายปลูกแบบปานีตปลูกเองอ่ะ ขยาย เฉพาะ70กอผมเอาไปขยายได้ มันจะมี3ไร่4ไร่อะ ถ้าปลูกแบบปานีตนะครับไม่ได้ปลูกแบบว่าใช้รถปลูกถ้าใช้รถปลูกมันใช้ต้นพันธุ์ค่อนข้างเยอะ จึ๊บ เห็นไหมผมก็เลยลืมกล้องมาถ่ายด้วย เอา เดี๋ยวรดน้ำให้ชุ่มนะครับ น้ำให้ชุ่ม ปลูกง่ายๆครับ ใช้มือเปล่านี่แหละครับ ทุกอย่างเริ่มจากมือ แม้แต่อ้อยแปลงเนี่ย ผมไม่ได้ใช้รถไถไถนะ ผมใช้รถไถแค่ปรับพื้นที่เฉยๆอ้อยแปลงเนี่ย แล้วผมใช้มือเปล่าขุดร่องนะ คนเดียวนี่แหละ เพราะมันเป็นอ้อยมันปลูกแบบปานีตมันเป็นอ้อยคั้นน้ำ ขายพันธุ์อย่างเดียวเฉพาะแปลงเนี่ย แปลงเนี่ยขายพันธุ์มีประมาณ 4-5 สายพันธุ์ สำหรับแปลง อันนี้เดี๋ยวนะตาไม่ค่อยดีไปจะออกไหมวะ ท่อนนี้ตาไม่ดีเดี๋ยวใส่หาท่อนงามๆใส่อีกสักท่อน อันนี้ใส่ไป เผื่อท่อนนี้ไม่เกิด ตาไม่สวย CSB 11-307 เพื่อนๆลองไปพิมพ์ YouTube ดูนะ มันก็จะขึ้นมา คลิปนี้ถ้าใครที่เป็นอ้อยคั้นน้ำอ่ะก็ กดผ่านไปเลยก็ได้นะครับ มันเป็นอ้อยโรงงานน้ำตาลนะครับ นะ ขออภัยด้วยนะ คลิปนี้ไม่ใช่อ้อยคั้นน้ำ แต่เป็นอ้อยโรงงานน้ำตาล แต่ก็ฟังเพลินๆไปครับ ขับรถขับลาหรือนั่งกินข้าวหรือนั่งสูบยาเส้นก็ฟังเพลินๆไป ฟังไอ้หมอนี่มันขี้โม้ไป เดี๋ยวรูปสุดท้าย โอเค ไม่ไหวแล้วครับ เหนื่อย มาปลูกตอนนี้ก็บ่ายแล้ว เมื่อเช้าไปตัดอ้อยได้ 10 กอง กองละ 20 บาท ได้ 200 เมื่อเช้าไปตัดถึงตั้งแต่ 7 โมงเช้า 7 โมงครึ่งนะ ถึง 10 โมง ไปตัดอ้อย อ้อยโรงงานน้ำตาลเนี่ยแหละครับ ไปรับจ้าง แล้วก็ตอนเที่ยง ตอนนี้ก็มาปลูกอ้อย เดี๋ยวไปรดน้ำอ้อยต่อ โอเค เดี๋ยวจะรดน้ำนะ เดี๋ยวต่อสายยางแล้ว เดี๋ยวรดน้ำให้ชุ่ม โอเคครับ เม็ดขนุนครับ ดังมาก ดีมากนะ ทนน้ำท่วมไปหาได้เลย หรือถ้าใครหาไม่ได้ก็รอพันธุ์จากผมก็ได้นะ CSB 11-307 นะครับ อ้อยเม็ดขนุน อ้อยโรงงานน้ำตาล อ้อยในอุตสาหกรรมน้ำตาลนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ